สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานนี่ค่ะรสเพ็ดรีนะคะสุกี้สายพานตอนมีดีอยากอวดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเราเพชรบุรีเราเนี่ยก็คือเด่นในเรื่องของ3รสใช่ไหมเป็นเมือง3รสมีเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานใช่ไหมคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้คอนเซปต์งานเนี้ยคือเขาว่าอยากจะอวดว่ามากกว่าความเปรี้ยวเค็มหวานเนี่ยมันมีอะไรอีก ซึ่งวันนี้เขาก็เลยมีทั้งหมด4อวดนี่ค่ะ
สีอวดนะคะ
อวดดีอวดเก่งอวดฉลาดอวดรวยค่ะ อวดรวยตรงนี้คืออะไรรู้ไหม
คนนี้อ่ะ ก็คืออะไรคะ
คือเขาจะสื่อว่าเหมือนเพชรบุรีบ้านเราเนี่ยมันมีวัตถุดิบที่เป็นผลผลิตทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะมาจากผืนป่าผืนน้ำอะไรแบบนี้ซึ่งมันสามารถนำมารังสรรค์เป็นเมนูที่สร้างสรรค์ได้ ซึ่งคอนเซ็ปต์ตรงนี้เขาจะ present นะคะผ่านสายพานนั่นเอง
เดี๋ยวเราก็ค่อยจะไปรับชมกันข้างในร้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะ ส่วนทางด้านนี้เขาก็มี นี่ค่ะทุกคน
มี เนี่ยอันนี้คือ part ของอวดดีอวดดีก็คือเนี่ยเขาจะ
ดูกันดีนะคะ
present ว่ามันมีผลผลิตอะไรบ้างที่จะเอามารังสรรค์เมนูได้บ้าง เป็นของดีของบ้านเรานี่แหละมา
ไปค่ะ
เริ่มตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นความอวดดีนะคะอวดดีตรงที่นี้ก็คือเพชรบุรีเรานะคะเขามีทุกอย่างเนี่ยครบเลยนะคะสินทรัพย์ดินน้ำป่านะคะก็บอกว่าระดับเพชรเลยซึ่งดิฉันเนี่ยชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของพริกปกติอ่ะคนเพชรบุรีจะรู้อยู่แล้วว่าพริกกะเหรี่ยงมันเผ็ดใช่ไหมแต่ในอันนี้คือเขา present ให้รู้ถึงพริกพรานพริกพรานตัวนี้นะคะเขาจะให้ความหอมซ่าให้ feeling เหมือนหม่าล่าของจีนค่ะซึ่งอันนี้เพชรบุรีเราก็มีด้วยแล้วเขาจะเอามา present ในเมนูวันนี้ด้วยนะคะส่วนเปรี้ยวเค็มหวานอันนี้เรารู้อยู่แล้วคือมะนาวนะคะเปรี้ยวซึ่งบ้านเราก็คือที่ท่ายางนะคะเขาก็จะดังเรื่องมะนาวแป้นมากน้ำเยอะแล้วก็หอมเปรี้ยวนะคะแล้วก็ความหวานก็คือน้ำตาลโตนดเนาะบ้านเราก็คือหอมหวานมันอร่อยแล้วก็สุดท้ายเกลือค่ะบ้านเราเนี่ยนาเกลือเนี่ยก็คือดังมากที่บ้านแหลมนะตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปในโซนของข้างในแล้วนะคะไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นมุมอวดเก่งนะคะอวดเก่งในที่นี้คืออวดตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้วที่คนโบราณบ้านเราเนี่ยสามารถนำวัตถุดิบจากบ้านเราจากผืนป่าจากผืนน้ำผืนสมุทรนะคะผืนดินเอามารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆนะคะได้น่าสนใจเลยนี่
มื้ออาหารมื้อนี้ซึ่งถูก create โดยเชฟเปอร์โยนะคะกิตนรงค์จันทร์ปลูกแห่งร้านรันจวนใจนะคะ ซึ่งเชฟโยก็คือนี่ค่ะเชฟโย ซึ่งเชฟโยจะเป็นชาวเพชรบุรีโดยแท้นะคะ แล้วก็เป็นเชฟคนรุ่นใหม่ที่เราจะมาชวนมานำเสนอตัวอย่างของการอวดฉลาดในการใช้ความคิดสร้างสรรค์
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าหลังจากที่เราได้ฟังบรรยายนะคะจากคนที่คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรแบบนี้มาได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะชิมมื้ออาหารเร็วๆแล้ว
เชิญนั่งได้เลยนะคะ รีเช็คนะคะ
แรกนะคะ อันนี้ก็จะ present ความเป็นอาหารเช้าของคนเพชรก็คือข้าวแกงเมืองเพชรค่ะทุกคน ซึ่งเชฟอะเขาเล่าออกมาได้ดีมากๆ คือตัวข้าวอะค่ะเขาเอาไปหุงกับกะทิค่ะ แล้วก็ตัวยำที่อยู่ข้างๆเนี้ยค่ะ คือเป็นยำใหญ่ ซึ่งดิฉันน่ะนึกถึงตอนเด็กที่แบบว่าเวลาเราไปงานบุญเนี่ยเราก็จะเจอยำใหญ่ตลอด ซึ่งรสชาติมันจะหวานนำเปรี้ยวตามแล้วก็เผ็ดนะคะ
ขออนุญาต
ส่วนตัวปลานะคะที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นปลานิลแดดเดียว
ขอบพระคุณมากครับ
ซึ่งปลานิลนะคะบ้านเราก็ขึ้นชื่อมาก ปลานิลบ้านเราเนี่ยข้อดีก็คือเนื้อเขาจะเยอะกว่ากว่าแล้วก็กลิ่นสาบน้อยกว่าค่ะ
เดี๋ยวถ้าทุกท่านทานแล้วเราจะชวนคุยต่อถึงเรื่องรสชาติในแต่ละคำด้วยนะครับ
วิธีการกินนะคะ ก็จะบีบมะนาวลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็กินแนมกับผักกูดนะคะ ผักกูดเนี่ยก็เป็นของดีบ้านเรานะ ทั้งตัวปลานิลแล้วก็ผักกูดนะคะ ก็คือมาจากอำเภอแก่งกระจานบ้านเราค่ะ เวลากินนะคะ เชฟเขาอยากให้เรากินเป็นคำโตๆแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะได้รับรู้ถึงรสชาติทั้งหมด
ถ้าสะดวกแล้วหยิบลงมาได้เลยนะครับ สำหรับการถ่ายรูปอาจจะต้อง manage
ก็เป็นต้มเลือดนะคะ
เนาะเราปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะฮะแต่ว่าเราจะให้ชิมเป็นซุปเปล่าๆก่อนด้วย
เขาเลือกเมนูอาหารตอนเช้าของเพชรบุรีมา ซึ่งน้ำซุปของเขาเป็นซุปใสๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันหอมเครื่องเทศมาก เพราะว่าเชฟอ่ะเขาทำการ reduce เนาะน้ำซุปอ่ะให้มันเป็นน้ำซุปใสแบบนี้เป็น clear soup นะคะ ซึ่งเราอ่ะก็ชิมแบบ original ไปแล้วก็คือหอมมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงเขาจะมีซอสให้เราเลือก แต่จริงๆซอสที่คือตอนนี้นะคะ แต่อันเนี้ยเขาก็ให้ดูวัตถุดิบที่ใช้ ก็จะมีดอกเกลือนะคะ อันนี้น้ำตาลโตนดเคี่ยวนะคะ แล้วก็พริกกะเหรี่ยงดอง แล้วก็อันนี้พริกพรานที่เขาเอาไปผสมกับเครื่องเทศแล้วก็คั่วกะปิค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อน สามารถเอาเนื้อเนี่ย มาจิ้มได้เลย อ่ะทีนี้เราจะเอาเนื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่ในหม้อน้ำซุปไปเลย ข้างๆหนึ่งนะ เราจะเอาใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองชิมตัวเนื้อนะคะ กับตัวพริกพรานที่เขาคั่วมาก่อนว่า
ถ้าน้ำซุปเดือดเกินไปสามารถเบาน้ำซุปได้นะฮะ
อร่อยอร่อยมาก แก
ทานกาแฟ
ขนมหวานนี้นะคะ
กาแฟสตาร์บัคอะไรเงี้ย
เป็นอาหารกินเล่นเนาะมีไข่แมงดาด้วยนะทุกคน
คนรุ่นใหม่ก็เข้าสตาร์บัคเข้าอเมซอนเข้าอะไรแต่
ก็สมัยก่อนก็จะไปเจ๊กม้วน
เต็กมวนนะฮะ กรี๊ดเลยเชิญร้านกระทานอยากให้ทุกคนได้ทดลองทำก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงด้วยตัวเอง
ครับ ครับข้างๆร้าน
อ๋อเครื่องเทศนะฮะ
แดงครับ
แดง นี่แหละฮะก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนี่ได้ความแตกต่างก็ต่างตัวใช่
จิ้มกับซอสค่ะ ชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก อยากให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้นนะคะ คนเพชรบุรีเราก็จะใส่ซอสพริกอันนี้ ให้น้ำซุปมีความเข้ม ใส่แบบนี้ เนี่ยน้ำซุปใสๆอยู่เห็นไหมเข้มข้นเลย มหัศจรรย์นะคะ ของดีบ้านเรา แล้วก็ซอสดำที่พอใส่น้ำซุปเป็นสีแดงก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะ ลายงไทยนะคะ เป็นของ เพชรบุรีบ้านเรา ไม่เป็น chef's table ที่ฟินมากนะคะแต่จะชิมทั้งหมูแล้วก็ตับในคำเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีหมูบะเต็งนิดนึงค่ะ กินไปด้วยกันเลยหมด
4ของเรานะครับจานที่4นะฮะยังเหลือ5 6และ7นะฮะที่เพิ่งมื้อเที่ยงนะฮะ เลย
วิธีการกินคือ เราต้องกินข้าวแช่ก่อนนะคะ ข้าวมันน้อย เจอชื่นใจนี่ค่ะ เครื่องเคียงของข้าวแช่นะคะ ก็จะมี ผักกาดหวาน มีลูกกะปิ แล้วก็มีปลา ขอชิมเป็นลูกกะปิก่อนแล้วกันนะคะ อันที่เข้ากับเลยที่สุด กินแยกกันนะคะเอาไปเข้าไปกินด้วยกันนะ วันนี้นะคะ
เราจะเอาเส้นลวกครับ
ยกวัตถุดิบพื้นบ้านมาทำเป็น
แต่ว่าเราลวกประมาณ 50%แล้วนะครับใครอยากให้แข็งก็ให้จุ่มๆก่อน
ซุปสไตล์ญี่ปุ่น โดยเส้นนะคะเป็นเส้นเฟตโตชินี่
ใครอัลเต้ก็ปรุงนิดหน่อยพอนะครับใครอยากจะเส้นนุ่มหน่อยก็ลวกนานหน่อยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเอา
ซึ่งเขาใส่ใบชะครามลงไปด้วยทำให้มันมีสีเขียวแบบนี้ จะบอกว่าความคิดสร้างสรรค์มากที่เป็นน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
หม้อมาก็
เชฟค่ะเขาก็จะใส่ตัว
enjoy กับการ ทานได้เลยจะลวกเป็นเหมือนราเมงก็ได้
ดาชินะคะแล้วก็มี ข้าวผงสาหร่ายด้วยใส่เนื้อช่อง วัตถุดิบจากท้องทะเลเลย มีพวก กุ้ง มีปูม้า นะคะ ปูม้าเนี่ยคือบ้านเราดังมาก แล้วก็อันนี้เส้นเฟตตูชินี่นะคะ ที่ทำมาจากใบชะครามใส่ลงไปในหม้อนี้นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะกลิ่นคือแบบทะเลมาก น่ากินมากนะคะ เชฟเขาบอกว่าที่อยากจะให้อยู่ใน base น้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่น เพราะว่ามันจะได้ดึง กลิ่นอายของทะเลขึ้นมาได้เยอะที่สุดนะคะ ซึ่งดิฉันชิมไปนิดหนึ่งแล้ว อร่อยมาก แล้วก็นี่เขาก็จะท็อปปิ้งด้วยอันนี้ค่ะ มีหอยแมลงภู่บ้านเราก็ดังหอยแมลงภู่แล้วก็อันนี้เนื้อปูม้าหวานๆเลยค่ะ
รับคอร์สนี้โดยเฉพาะนะฮะเหมือนการพาทุกท่านมานั่ง
เชฟอยู่ข้างหลัง อร่อย
ชมที่ตกดินริมทะเลนะฮะกับจานนี้
หอมอ่ะ อร่อยมาก
เชฟลองพูดถึง
ร้อนเนาะ
ลองดูนะฮะ
จานเนี้ยคือชอบตรงที่ว่าเชฟอะเอา
ลองชิมดูว่ามันตะโกนมาว่าเป็นรสชาติขนมตาลจริงหรือเปล่านะฮะ
ทองม้วนบ้านเราอะค่ะ มาทำเป็น crumble ข้างล่าง กินคู่กันกับไอติมเจลาโต้นะคะ เป็นไอติมสไตล์อิตาลีนะนี่ แล้วก็นี่ค่ะ มีขนมตาลด้วยเห็นไหม เวลากินก็คงจะต้องกินส่วนประกอบทั้งหมดรวมกัน เพื่อ ให้เข้าคอนเซ็ปต์เมนูนี้ที่บอกว่าตาลตะโกนนะคะ